ทหารอะไรก็ทหารเถอะไม่มีปัญหานะเราเนี่ยเหมือนกับ นักกีฬานักกีฬาก็ต้องเล่นตามกติกา เราก็มีหน้าที่อย่างเดียวว่าถ้ากติกาอย่างนี้ก็ต้องไปวางแผนให้ดีทำยังไงถึงจะชนะ
สออดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงพลังงานท่านประเสริฐบุญชัยสวย ครับท่านสมบัติกาญจนวัฒนาอดีตปลัดกระทรวง
นะคะ ชินกับคำว่ากำนันเบ้า สาวสวยของ
อดีตรัฐมนตรี กระทรวงพลังงาน อดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี นครนครทะเลสอ และต้องขอบคุณท่านสจที่ท่านมาเยี่ยมวันนี้ท่าน
งานกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ อำเภอสูงเนินนะครับเสร็จแล้วก็ได้มาที่นี่ผู้สบอกว่า ไม่ได้จัดงานกำนันผู้ใหญ่บ้านมาสองปีโควิดนะฮะ ตอนนี้ก็ได้ได้ได้กลับมาจัดก็ยินดีด้วยนะครับ ที่ตลอดระยะเวลา ได้ร่วมกันนะครับพัฒนาทราบจุดนี้ดีเพราะเคยเป็นสสมาหลายสมัย นะครับแล้วก็ได้ <laughs> นะวันนี้คุณหมอนรัตน์มาด้วยนะ ครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่มาด้วยวันนี้นะครับตอนนี้ท่านไปเป็นเขตขามทะเลสอด้วย นะครับแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับวันนี้ท่านมามาด้วยคือท่านประเสริฐบุญชัย
คืออยากให้สร้างโคราชเหมือนท่านชัชชาติ เปลี่ยนขึ้น นะครับ ถามท่านในสอนช่วยท่านเต็มที่ ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับการสัมภาษณ์ของพี่น้องสื่อมวล
จะใกล้เลือกตั้งครั้งใหม่แล้วอยากจะขออะไรกำนันผู้ใหญ่บ้านไหมครับท่านครับ
ผมก็คิดว่าก็ก็ ก็ช่วยกันนะครับดูแล ให้ ให้เกิด ระบบ การเลือกตั้งที่ ที่บริสุทธิ์เป็นธรรมนะครับเพื่อให้เราได้รับ ผลของการเลือกตั้งที่ดีแล้วก็นำไปสู่ได้คนดีๆมาทำงานในสภา ได้การเมืองที่มีเสถียรภาพ ได้รัฐบาลที่ดีๆมาฝ่าวิกฤต ให้กับคนไทย
ท่านครับท่านประหลัดตอนนี้เอ่อทุกอย่างพร้อมแล้วเปล่าครับในการเปิดตัวเปิดตั้งสาขาพรรค ต่างๆครับ
อ๋อเรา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 พร้อมอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เพราะว่าทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับเวลาเจ็ดเดือนที่เหลือ ทหารอะไรก็ทหารเถอะไม่มีปัญหานะเราเนี่ยเหมือนกับ นักกีฬานักกีฬาก็ต้องเล่นตามกติกา เราก็มีหน้าที่อย่างเดียวว่าถ้ากติกาอย่างนี้ก็ต้องไปวางแผนให้ดีทำยังไงถึงจะชนะ พรรคชาติไทยก็อยากชนะเพราะอะไรครับก็อยากชนะให้มีสสเยอะๆจะได้มีพลังทางการเมืองเพราะอะไรเพราะอยากจะมาแก้ไขปัญหากับประเทศเรา